ผู้กำกับก็คือคนที่เล่าเรื่องราวด้วยภาพ การสร้างโลกของหนังเนี่ยให้คนดูอินไปด้วย พาคนดูไปสู่อีกโลกหนึ่งที่เขายังไม่เคยรู้จักมาก่อน
เฟรมนี้โอเคไหมพี่
แท็กกล้องเข้าไปอีก
วันนี้นางเอกใส่อะไรดีคะ
สีฟ้า
เอ๊ะแต่มันจะไม่คอนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นางเอกสีชมพูแล้วค่ะ
รับน้ำไหมคะ
เอา
ใส่น้ำแข็งไหม
ใส่
ใส่กี่ก้อนดีคะ
ห้องน้ำไปทางไหนครับ
ทางนู้น เชิญ Action
ลำไยไหมจ้า3 โล100จ้า ลำไยถูกถูก
Cut พร้อม Action
ว่าหีละ20 บาทจ้ะหนู ขอบคุณมากนะจ๊ะ โชคดีจ้ะลูก
ทุกอย่างในฉากมันต้องมี meaning เฮ้ย มาดีเลยเฮีย ซีนนี้นะเฮีย เฮียคิดตามผมนะพระเอกนะ วิ่งหนีผู้ร้ายมาทางสี่แยกราชประสงค์ เชื่อผมซีนเนี้ยแม่งโคตรพีค
เฮ้ย ชอบ
เออใช่ไหม
แต่ว่าไอโลเนี้ยถ่ายตรงสี่แยกมหาสวรรค์ก็ได้มั้ง
ฮะ
แถวนั้นน่ะรถมันติดอยู่
เดี๋ยวเฮียมันทำอย่างนี้มันจะไม่ epic มันจะไม่ grand นะเว้ย
ถ้าจัดระเบิดรถสัก2-3 คันใช่ไหม
เออ
มึงเตรียมปิดกล้องพรุ่งนี้ได้เลย
เอาทำไมอะ
งบหมด
แล้วก็นักแสดงก็สำคัญครับ จะต้องเหมาะสมกับบทด้วย ครับเฮีย เฮ้ย ตกลงได้ทำจริงเหรอ เฮ้ย โอ้ด้วยขนลุกไปหมดเลยเนี่ย เอ้ยเปิดกล้องได้ทันทีครับ
มีบทนางเอกตอนเด็กไหมคะ
ไม่มี
หนังอะไรจ๊ะ
หนังย้อนยุคครับแม่ มันไม่ใช่ยุคนั้น ไม่มีหมา
มีพระเอกยังพี่
โอ้ย มึงเล่นเป็นนักมวยอาชีพมึงตีเขาให้มันแรงกว่านี้อีกหน่อยดิวะ โอ้ยโอ้ยไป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 หยุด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  อีกอย่างตีอีกอย่างเข้าใจป่ะเฮ้ยเฮ้ยมึงเข้าใจป่ะว่าซีนนี้มันเป็นซีนอารมณ์ที่มึงต้องโกรธนะมึงโกรธมึงเข้าไปหาเราต่อยต่อยต่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยมึงเข้าใจมึงใส่อารมณ์โกรธนี่มึงต่อยกูนี่ เออแบบนี้แหละใช่อารมณ์โกรธนะ